สวัสดีพี่ๆทุกคนเด้อจ้ะ หลังจากที่เมื่อกี้พยายามขึ้นไลฟ์แล้วเสียงไม่มี ก็เลยเออวันนี้ไม่มีคลิปนี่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 เห็นไหมรถสีแดงๆนี่ลูกค้าเข้าพอดี เราทำให้ของให้ลูกค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เราก็ หันมาทำสวนเหมือนเดิม ทำสวนไปด้วยขายเตี๋ยวไปด้วยนะคะพี่ๆเอาทุกอย่าง นะเอาทุกอย่าง แล้วตอนนี้ก็ขึ้นไลฟ์ไม่ได้ลมก็แรง บรรยากาศลมทั้งวันเลยแล้วก็หนาวทั้งวัน โอ้ยใครจะใครไหวก็ไปต่อก่อนเด้อ ตอนนี้สิบ สององศาอืม อ่ะขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะที่ดูไลฟ์ฝากดูคลิปด้วยนะไทยอุดรก็ เป็นไงสำเร็จไหม
เอ๊ะ
ฮะ สปริงเกอร์
เออ แม่น้ำ
โครงการ สวนมะนาวพันล้าน เอฟ ซี ทุกคน ใช่ไหม ของก็ขายอีกหน่อยนะถ้ามะนาวเรา ใหญ่แล้วเรามีลูกใช่ไหมเราก็จะมีกระแป๋งไว้ใบหนึ่งไอ้กระแป๋งให้ดู แล้วเราลูกค้าจะเอาผักอะไรก็เข้าไปตัดเอาในสวน เออ คนละเท่าไหร่นะ คนละยี่สิบบาทแล้วก็จะมีกระแป๋งแล้วก็จะมีตะกร้าน้อยให้ ก็ในนี้ก็จะมีไปด้วยนะโอ้โหไอ้ถ้าเขาเด็ดมะนาวเราไปสิบลูกนี่เราไม่คุกเราไม่ตายเหรอ
มันเต็มกระแป๋งนี้
ฮะ
เต็มกระแป๋งนี้
ไหน ไหนแปงไหน
นี่
<laughs>
นี่กระแป๋งนี้
เต็มกระแป๋งไหน
แป๋งนี้ยี่สิบบาท
อ๋อเต็มแปงนี้ยี่สิบบาท
ใช่
เออ
ไม่ใช่กระแป๋งนี้
นี่ไม่ใช่กระแป๋งนี้
แป๋งนี้มะนาวเต็มที่ก็ห้าลูก
เออได้ก็
ห้าลูกเต็มแล้วเนี่ย
เออได้ผักชีหนึ่งต้น
อืม ผักชีผักชีก็ไม่ได้เต็ม
เต็ม
ก็จะผักชีก็ผักชีอย่างเดียว
ถ้าเอาใบนี้เท่าไหร่เนี่ย
ทั้งสวนแหละไม่พอ
ทั้งสวนเลยไม่พอตาย นะเราก็ทำสปริงเกอร์ไปแล้วเราก็ขึ้นไลฟ์ไม่ได้เดี๋ยวบ่ายๆหนูค่อยขึ้นไลฟ์พอดีตอนนี้มีลูกค้าอยู่นะ ขอไปเฝ้าลูกค้าก่อนนะเฝ้าลูกค้าแล้วก็ลุ้นให้มีลูกค้าอีกเข้ามาอีกเนาะไอ้เนาะ โอเคนะขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะฝากดูคลิปดูโฆษณา เป็นค่ามาซื้ออาหารให้เด็กน้อยในบ้านมาเป็นค่าปุ๋ย นี่ที่ปลูกผักไปแล้วกัน โอเคขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในไลฟ์กี่โมงไม่รู้เดี๋ยวดองดูก่อนนะเอ้ยหนาวสวัสดียามเย็นทุกคนเด้อจ้าพี่ เมื่อกี้ขออภัยสัญญาณเน็ตหลุด ก็เลย มาถ่ายคลิป เก็บภาพบรรยากาศ นู่นพระอาทิตย์ไปแล้วเห็นไหมแป๊บเดียว แล้วก็ยังมีคนคนหนึ่ง คนคนนั้นก็คือ นี่ คุณ ข้าวเสร็จแล้วน่าจะกินไหมข้าวเนี่ย
ยังไม่กิน
ยังไม่กินเหรอทำไมอ่ะ
ยังไม่เสร็จงาน
ยังไม่เสร็จงานเหรอ
หาตังค์ก่อน
อ๋อ
เราจะรวยกันแล้ว
เราจะรวยกันแล้วเข้าสวนผักนี้เราต้องกดรหัสอะไรไหม
ไม่ต้องหยอดตังค์พอ
อ๋อหยอดตังค์พอ ไหนล่ะอ๋อเขามีกระปังหยอดตังค์นี่ อืมโอเค
ยี่สิบบาทพอ
ยี่สิบบาทพอ
ค่าบัตรผ่านประตู
บาท มะกรูดมันจะไม่ขึ้นไม่พังเหรอเนี่ยไอ้
ฟังแล้ว
อืม
เดี๋ยวให้มันขึ้นสูงเราคอยตัดใบไปทำกับข้าว
เออ อันนี้ไอ้ทำอะไร
ปลูกคะน้า
นะ
อันนี้เป็นคะน้าเห็ดหอมต้น ใหญ่
อ๋อ
สายพันธุ์นี้ มันใหญ่กว่าคะน้าทั่วไป
อืม
เป็นคะน้าเมืองนอก เราก็กำลังเพาะเมล็ดอยู่ ในกระบะ ปลูกนั่นเองหลุมปลูกนั่นเองเด้อ
มิ
มันสามวันก็งอกแล้ว
แล้วมันก็งอก เสร็จแล้ว
พอต้นแข็งแรงเราก็จะย้ายลงแปลงปลูก
อืมโอเค
ไม่ก็ปลูกใส่กระถางตามใจชอบของเราเลยนี่เห็นไหม นี่ก็ กระป๋องหนึ่งก็ราคาไม่กี่บาท นี่ในราคาหนึ่งกระป๋องนั่นเอง นี่
หลุมนึงมีกี่เม็ด
หลุมหนึ่งสามเม็ดพอ
หลุมหนึ่งสามเม็ด
เพราะว่าต้นหนึ่งต้นเท่าแขนนี่
ต้นเท่าแขนนี่เห็นไหม
เราก็เผื่อไว้เผื่อต้นไหนมันไม่สมบูรณ์เราก็จะได้เลือกออก
อ่ะอ่ะ เดี๋ยวให้เขาหยอดเสร็จก่อนให้เขาเอากระป๋องให้ดู
ดูได้ไม่เป็นไรเนี่ยฮะ
ดูกระป๋องสิ นี่มันมาเป็นกระป๋องนี้
กระป๋องแบบนี้เนี่ย
นี่มันมาเป็นกระป๋องอย่างนี้
ป๋องไม่กี่บาท
นี่คะน้าพันธุ์นี้ ไม่ เพราะเราต้องใช้อยู่แล้วคะน้าเนี่ยหนูขอบอกก่อนเลยมันไม่ขม มันไม่ฉิวมันหวาน
นี่เป็นคะน้า
ถ้าเป็นคะน้าบ้านนะมันขม
มันจะมีกลิ่น
อ่ะเหม็นเขียว
เหม็นเขียว
เอาขึ้นไปเดี๋ยวหล่นโอ้ กระป๋องนึงก็ปลูกได้เยอะเลยนะเนี่ย
โอ้ยเยอะหลุมกระป๋องหนึ่งสามเมตรเอง
เออ
หลุมหนึ่งอ่ะ
กระบะ
สาม
กระบะมีอยู่ห้ากระบะ
กระบะมีอยู่ห้ากระบะนั่นเองกระบะใบละยี่สิบบาท
ทำไปแล้วกี่กระบะ
สามนี่กระบะที่สามอยู่นี่
อืมเหลืออีกสองกระบะ
ใช่กระบะใบละยี่สิบบาท
บะไปละยี่สิบบาท
เราใช้ครั้งเดียว แล้วก็ใช้ได้อีก
อืม
ซื้อมาทีเดียวปลูกอะไรก็ได้
วันนี้เราเก็บผักในบ้านเราไปตอนนี้เรากำลังจะมาหาซาลาเน
ใช่ ส่วนสะระแหน่อยู่นี่ตัดเอา
ซาลาเน
ผักชีใบเลื่อยก็มี
อืมแล้ว
สะระแหน่ใบมะกรูด
ไม่ไม่เข้ากันมันต้องสาระแหน่
เอาเลยเดี๋ยวได้เอาไหน
เพราะเราผ้าเนื้อเราต้องมานี่เห็นไหมเราเข้าครัวเรา เราก็ต้องเข้า ทำนี่
ต้นหอมต้นหอม
สาระเน สาระเน อืม เดี๋ยวเราจะไปผ้า ทำเลยนะเดี๋ยวหนูจะไปถ่ายคลิปเลย
ทำเลย
เด็ดอย่างนี้เลยนะ
เด็ดเลย
โอ้
เดี๋ยวมันก็แตกยอดใหม่
นี่สาระเน เรามาเอาสาระเน นี่ เราทำไว้เลยนะกับข้าวอ่ะ
ทำเลย
โอเค ได้เลยจัดไป สาระเนดื้อดื้อ สวัสดียามแรงพี่ๆทุกคน